ติงปะติงนะมันปะติงมันเจาะมันอะไรทำนองนี้นะ คุณสิริพรครับ แกล้งซื่อแกล้งโง่ให้ FC สงสารสุดท้ายออกลาย ไม่ถูกชะตาแต่แรกแล้วอาจารย์จริงเหรอฮะ คือผมเองไม่ได้รู้จักแกมาก ตอนที่เป็นประเด็นเรื่อง ที่จะร้องเรียนลุงเกี่ยวข้องกับ ละเมิดสิทธิเด็ก นี่นะครับ เมื่อเป็นประเด็นแล้วก็เข้าไปดู ผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรหรอกรู้แต่ว่าลุงกับเด็กคนหนึ่ง นะครับ นะที่ลุงอธิบายนะครับ นั่นแหละครับ พอ มาบอกว่ามีลุงหว่างลุงหว่างผมก็เลยไปเสิร์ชหาลุงคำว่าลุงหว่าง พอไปเจอหน้าอ๋อคนนี้นี่เอง นะ พอหลายคนมีข้อมูลของเขาแล้วเรียกว่าโอ้ยข้อมูลเนี่ย สมแล้วอยู่กับใครไม่ได้หรอก อยู่กับลุงป้าไม่ได้ฮะอย่างนี้อยู่ไม่ได้ฮะ พฤติกรรมอย่างนี้อยู่กับลุงป้าไม่ได้ยุคบุกเบิก ถ้าเป็นเหรียญน่ะถ้าเป็นเหรียญออกเหรียญเนี่ย ลุงเนี่ยเป็นยุคแรกยุคบุกเบิกนะครับจะมีราคามาก <laughs> ถ้าเป็นเหรียญนะจะมีราคามากยุคแรกอะ ยุคบุกเบิกนะครับต้องมีค่าเสมอนะฮะ แกล้งโง่เนาะแต่แกล้งโง่แล้วทำให้คนอื่นเสียประโยชน์เนี่ย ไม่คุ้มนะฮะ จริงๆนะ ถ้าสมมติในใจว่าตัวเองคับที่ คับใจคับใจแต่ที่กว้าง <laughs> ที่นั่นกว้างนะแต่คับใจอยู่เพื่อลูกหน่อย คับใจยังไงอ่ะ ก็ต้องรักลูกนะฮะ นะฮะ ไม่น่าเลยเนาะนะครับเอาเป็นว่าสร้างบุญมาเท่านี้นะฮะสร้างบุญเกี่ยวข้องกับลุงป้ามาเท่านี้ ผมว่าถ้าเด็กโตขึ้นอาจจะรู้อาจจะอยากมาช่วยลุงป้าก็ได้ ก็ยังไงยังไงเสียนะครับก็จะเป็น ญาติเป็นญาติฝ่ายป้าอยู่ไงเป็นญาติฝ่ายป้า ทำไมญาติฝ่ายป้า จะต้องไปมามีปัญหาอยู่เรื่อยๆเลยนะ สงสารป้าเนาะ อุตส่าห์นึกถึงประโยชน์ของเด็กที่จะได้รับ แล้วก็ ครอบครัวก็จะได้มีเงินใช้ คือหวังดีมากหวังดีสุดๆแล้วล่ะ แต่ก็มาแทงข้างหลังอยู่เรื่อยเลย แปลกดีนะครับ ขอบคุณมากครับ200ท่านนะฮะ300ไลค์นะครับ วันนี้ได้200คนนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ จบเกมมีหลายเรื่องนะที่พูดเมื่อกี้นะครับหนึ่งเลยนะตลอดวันนี้ที่เราติดตามดูนะครับบทสรุปก็คือจาก ช่างตั้มและคุณพอลลี่ครับนัด ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ เดินแบบออดแอนนอนแอนนะครับ ในที่สุดแล้วเขาเป็นคนท้าเองนะท้า เอาเอกสารมาชนกัน อันนั้นก็บอกว่าฉันมีของดีของจริง ของจริงว่าไม่ใช่สคหนึ่ง ของจริงของเขาเนี่ยก็คือของจริงว่า มี เจ้าหน้าที่ยืนยันว่า สำเนานี้ไม่น่าเชื่อถือ แต่ไปคัดสำเนามานะ ใช้ความเป็น เกี่ยวข้องกับคดี โดยไม่ขอยื่นไม่ยื่นเรื่องต่อศาลนี่คือผิดมารยาทไม่ยื่นเรื่องต่อศาล แล้วเข้าไปทำเองนะไปขอเองไม่ผ่านศาลนะครับ อันนี้ก็เห็นพูดกันอยู่ว่า ผิดมารยาทหรือไม่นะครับ นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือทำให้สิ่งที่เป็นจริงแล้วบอกว่าไม่เป็นจริง แล้วมีการอ้างถึงเจ้าหน้าที่ผู้ลง แค่ผู้ลงลายเซ็น นะครับแล้วก็ประทับตาหน่วยงานไหนกันแน่ ถ้าทำผิดเงื่อนไขนี้ตายเลยนะ การไปขอโฉนด โทษทีการไปขอ สำเนา นะครับขอสำเนา นะครับ ได้สำเนามาแสดงว่าเป็นของจริง ได้สำเนามาแสดงว่าเป็นของจริง แต่มันมีคนอื่นประทับตาบอกว่าไม่จริง ไม่น่าเชื่อถือ นะครับนี่แหละ แต่ตอนนี้เรียกว่าเจอคนจริงครับ เขาก็ยกหลักฐานที่ได้มาโดยชอบ ได้มาโดยชอบ แล้วเขาจะขอท้านัดเปิด เขาเรียกว่าเปิดปะทะกันเลย มันรู้นะครับมันรู้ว่าจุดอ่อนของเอกสารของมันเนี่ย ก็คือถ้ามาเปิดเจอกันเนี่ยมันรู้ว่า ช่างตั้มและคุณพลลี่ หรือคนที่ไปกับช่างตั้มเนี่ย ที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ย อาจจะไปรู้ว่าใครเป็นคนเซ็นหน่วยงานไหนเป็นคนเซ็นให้ เขากลัวเห็นตรงนี้แน่นะผมว่าเพราะว่าช่างตั้มและคุณพลลี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนเซ็น เพราะคนเซ็นนี้ทำให้ ลุงแพ้ และการเซ็นรับรองของข้าราชการท่านนี้ ทำให้เจ้าของสคหนึ่งเสียหาย จะให้สคหนึ่ง ไม่มี เป็นการรับรองที่มั่วๆ การรับรองนั้นต้องเป็นหน่วยงานไหนกันแน่ ระหว่างกรมป่าไม้กับกรมที่ดิน สำนักงานที่ดิน ถ้าตรงนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าสมมุติเข้ามาวันนี้เนี่ยเขาจะเอาเอกสารนั้นมา ช่างตั้มและคุณบุรีก็จะรู้ว่า ชื่อใคร ใครเป็นคนลงนาม ใครเป็นคนประทับตาว่า สำเนานี้เชื่อถือไม่ได้แล้วก็เอาคำว่าเชื่อถือไม่ได้เนี่ยไปยื่นต่อศาลในการต่อสู้ ยื่นเป็นหลักฐานเนี่ย มันเข้าข่าย เอกสารปลอมในปลอมอ่ะ เอกสารจริงแต่ทำให้ปลอมน่ะ ฟังแล้วก็งงนะ สมมุติว่าเข้ามาวันนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า จริงๆแล้วเอกสารนั้นมันเป็นยังไง ช่างตั้มและคุณพลีอยากรู้ เมื่อดูปุ๊บก็รู้แล้วว่าอาจจะถ่ายเอากล้องถ่ายมือถือถ่ายไว้ก็ได้ จะได้รู้ว่าหน่วยงานไหนเป็นคนเซ็นถูกตามหน่วยงานไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็เลยไม่มานะผมเดานะ น่าจะ ถ้ามาปะทะกันคือรู้เลยว่าใครเซ็น ส่วนของคุณช่างตั้มก็จะรู้ว่าใครเซ็น ใครมีอำนาจในการ ตัดสินในเรื่องนี้กันแน่ นะครับ ก็ใช้คำว่าแพ้ มีคนหนึ่งแพ้ครับและคือไม่กล้าสู้หน้าก็คือแพ้นะครับ ต่อให้คุณนัดทีหลัง เอาหลักฐานมา คุณก็ต้องจะเจอคุณกลัวว่ามีใครรู้ว่ามีใครเซ็นรับรองคุณกลัวตรงนี้ หน่วยงานไหนเซ็นรับรอง ทำไมไม่ตรงกับหน่วยงานหลักที่คุณพอลลี่ เจ้าหน้าที่เซ็นรับรอง ทำไมมันไม่ตรงกัน ทำไมทางนี้บอกว่าของจริงทำไมทางนู้นบอกว่าเชื่อถือไม่ได้นี่คือปริศนานะครับ ต่อให้วันหลัง เขาน่าจะไม่นัดนะฮะ เพราะถ้านัดนี่เจ๊งเลยนะถ้านัดนี่เจ๊งเลย ช่างตั้มสามารถเอาผิดได้นะครับเอาผิดเจ้าหน้าที่นั้นได้ว่าอาจจะ ประมาทละหลวมหรือว่าไม่ชำนาญ แล้วไปใช้ดุลพินิจได้ยังไงคุณไม่ใช่ศาลเนี่ยไปใช้ดุลพินิจว่าสค.1นั้น เชื่อถือไม่ได้ มันเป็นปัญหาใหญ่ ต่อเจ้าของที่ดิน นะครับดังนั้นช่างตั้มอยากรู้ไงอยากรู้ แต่ ถ้าต่อสู้กันต่อไปเนี่ยนะครับยังไงทั้งสองฝ่ายก็จะไป อยู่ที่ศาล วันนั้นแหละครับช่างตั้มคุณวลีก็จะได้รู้เอกสาร จะได้รู้อีกทีว่าหน่วยงานไหน นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับมันก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเรียกว่ายืนลำบากครับ ยืนอยู่ลำบาก นะยืนอยู่ลำบาก นัดหมายก็ลำบากครับนัดหมายเมื่อไหร่ก็ลำบากครับ เพราะเอกสารนั้นมันจะปรากฏ เอกสารนั้นมันจะปรากฏ สองเอกสาร หน่วยงานเซ็นคนละหน่วยงานนะ ถ้าหน่วยงานเดียวทำไมจึงบอกว่าไม่น่าเชื่อถือถ้าหน่วยงานมาจากกรมที่ดินต้องน่าเชื่อถือ เพราะเขาตรวจสอบหมายเลขฐานตรวจสอบชื่อตัวบุคคลเป็นเจ้าของสค.1ใบรายงานการครอบครองที่ดิน นี่คือข้อผิดพลาดอย่างรุนแรงนะฮะของผู้ชายคนนั้น ผิดพลาดอย่างรุนแรง กลายเป็นว่า คุณช่างตั้มและคุณพอลลี่ชนะเกมนี้ ชนะโดยที่อีกฝั่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องมา ก็รู้ว่าแพ้ นะครับ โดนเป็นขบวน ทั้งหมดแน่ใช่ครับ นะโดนทั้งหมดแน่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่า มันทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอ่ะมันมีอะไรแปลกๆนะครับ นะช่างตั้มมีของแข็งเนี่ยช่างตั้มมีของแรงฮะมีของแรงมีของจริงนะครับ <laughs> มาโชว์ตัวหน่อยแล้ว โชว์ตัวหน่อย หิว สงสัยจะโตฮะ ร้องจะกินอย่างเดียว ไม่ใช่แมวนะครับเป็นลิงฮะสนมาก นะ ต่อมาครับสรุปอีกต่อมาครับก็คือ สรุปต่อมาก็คือ เรื่องของ หญิงสองนะครับ ที่ได้อีกคนหนึ่งเรียกว่าโนตม <laughs> พี่ธนัน เขาบอกว่านางโนตม อีกคนหนึ่งก็คือนางขม มันก็เหลือสองคน ถ้าโนตม อยู่ฝรั่งเศสก็คงไม่ใช่ อันนั้นโนอันนั้น ยานอันนั้นยานนะฮะ อันนั้นนมยานนะครับไม่น่าจะใช่เนาะ นะครับ ก็มีคนพูดดีใจเอ้ย เรากินเลี้ยงกันเถอะเพราะว่ายืนยันชัดเจนแล้วว่า สองคนนี้ได้ออกจากลุงป้าเรียบร้อยแล้วมีสังกัดใหม่แล้ว นะครับสังกัดใหม่แล้วแล้วก็เขาก็พา FC ไปอ่ะ FC ไปเปลี่ยนสังกัด บางคนก็ รักกันมากรักกันมากก็ไปตามกันนั่นแหละนะครับอย่าทิ้งกันนะถ้าจะรักกันขนาดนั้นก็ไปตามกัน นะครับ นางขมก็เป็นไง บอกแล้วว่านางขมเนี่ยอย่าไปฟังเพลงอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนอย่าไปดูมันเหมือนโรคจิต มาอีกแล้วครับ สั่ง วันโน้นสั่งลุงและสั่งคนในนั้นให้รื้อต้นไม้อ่ะ ก่อนนู้นมันสั่งให้คนรื้อรั้วรื้อต้นไม้อ่ะ โอ้วันนี้สั่งอีกแล้วครับสั่งลุงไปอบรมลูกครับ สั่งให้ลุงไปอบรมลูกซะ อยู่ใกล้ๆนี่ฟันร่วงแน่ <laughs> นะ เหงือกบวมเนี่ยถ้าอยู่ใกล้เหงือกบวมแน่นะ เนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆ พี่วนิดาเนี่ย พี่วนิดาทำเหงือกบวมเนี่ย <laughs> นะฮะแล้วพี่วนิดานะถ้าเจอในเหงือกบวมเนี่ยนะครับนะ โอ้ไปสั่งนะสั่งไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ที่ไม่มีที่ยืนค่ะถ้ามาเจอของแท้ <laughs> นะ ก็คือต่อให้วันหลังเขาก็ไม่กล้านัดครับ กลัวอย่างเดียวคือกลัว คุณพอลลี่รู้ว่า ใครเป็นคนเซ็นเอกสารนั้น เพราะมันมีผลต่อสร้างความเสียหายกับสค.1ของเขา ดังนั้นไม่กล้าหรอกครับเพราะว่าเรื่องมันจะแดงแดงไปถึงเจ้าหน้าที่เลยนะครับ มันจะแดงไปถึงเจ้าหน้าที่ พากันซวยเลยนะเนี่ยพากันซวยยกใหญ่เลยนะครับ มันจะได้รู้ว่าความจริงคือความจริงมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก็ทราบนะฮะ คุณนันทพรครับคุณนันทพันธ์นะครับผมนะคุณแมมมี่ครับ นะครับ ขอบคุณคุณนางพุทธนะครับนี่ คุณนางพุทธช่วย เม้นเพื่อให้ YouTube มีสถิติว่ามีคน เข้ามาเม้น มากเท่าใดแต่ละครั้งนะครับขอบคุณมากครับ ไม่เสียหลายนะไม่เสียหลายนะที่ทักทายเนาะวันนี้การว่าเมื่อก่อนหนูหลงเสียงของผมมากเสียงเพราะ <laughs> เพราะว่าอะไรจึงพูดใช่ไหมดีนะผมไม่รู้จักเขาเลยนะ ผมกลับไปนึกว่า นมเปรี้ยวเนี่ยผมไปนึกถึง คนที่ทำงานกับลุง ที่เขาอยู่ร้านกาแฟอันนั้นก็ นมเปรี้ยวเหมือนกันใช่ไหมใช่หรอ ผมก็เลย ไปคิดถึงคนนั้นมากกว่า โชคดีนะที่ไม่ไปหลงเสียงนาง <laughs> นะ ตอนนี้รับไม่ได้เลยใช่ไหมโอ้นะ คุณนวรัตน์ครับผมคุณบุญมีครับผมคุณจันเพนครับสวัสดีครับคุณจันเพนครับผมนะคุณเบากี้ครับคุณอริรัตน์ครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะนะที่ แสดงว่าเพิ่งว่างนะครับมาเพิ่มยอดให้นะครับ มาเพิ่มยอดให้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้วดูได้แล้ว กำลังสีสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับน้อง มั่งมีนะครับ จุ๊บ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  ไม่ได้นอนนะฮะเล่นกันทั้งวันตก เขาเรียกว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายนะครับกำลังเยอะกำลังเยอะ ชี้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 นี่นี่ดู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 เห็นไหมเห็นตัวเองไหม <laughs> มาก็ ดูดิ ดูรอยสิดูรอยเนี่ยดูรอย ข่วนเต็มเลยนะ มันคิดว่ามันทำเบาๆไงแต่เราเนี่ยเจ็บ <laughs> นะ มันเล่นแบบแรงๆเหมือนเด็กผู้ชายอ่ะนะ แต่ก็หายเหงาดีนะครับ นอนนี่วิ่งขึ้นหน้าเลยนะครับ วิ่งขึ้นหน้ายิ่งกว่าสิวเลยนะ <laughs> พูด นะ นะครับขอบคุณมากครับนะทุกท่านเนาะนะครับ ส่วนทาง จำปาดงเรานะครับคุณดวงขวัญด้วยนะครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณเบนจานะครับผมนะ ทาง จำปาดงเราก็มีความสุขนะครับมีใครบ้างมีลุงช่าง มีแอดชัย มี เห็นชีปากแปร เห็นชีปากแปร แล้วก็มีจ่าเอ็มพ่อจ่าเอ็มเขาจะ มาช่วยลุงมาในวันเสาร์อาทิตย์ นะอาทิตย์ พอตอนเย็นของวันอาทิตย์ก็ไปเข้ากรมนะครับก็จะมา รักษาการในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ นะฮะ นั่นคือจ่าเอ็มนะครับ <laughs> ก็เห็นมีข่าวตามข่าวก็มีการสนุกสนานเฮฮากัน อย่างมีความสุขนะฮะ เนาะนะมีเพราะว่าคนข้างในก็มีน้อยแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่ารวมช่างนะถ้าอาจารย์ไปอยู่ก็จะเรียกว่าช่างมันนะ <laughs> ช่างมัน นะเสิร์ฟน้ำนะ มีหัวหน้า ลุงช่างเรานะครับแอดชัยผู้มากด้วยความสามารถทางด้านช่างนะครับ มีแอดชิดมานะเห็นแอดชิดนะครับ นะแล้วก็ มีจ่าเอ็มมาท้ายๆ ถ้าผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มีอยู่ประจำลุงก็คือ พี่เสือนะครับ หมดยังอ่ะหมดยังผู้ชายหมดยัง หมดแล้วเนาะนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับมีความสุขนะก็คือเห็นนะถ้ากลุ่มนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะมีความสุขในการทำนะทำไปหยอกล้อกันไปนะมีความสุขนะครับ ถ้าแอดชัยเหมือนที่ลุงพูดเมื่อวานนะ ผมเห็นด้วย 100% นะ แอดชัยเนี่ย จะยังไงก็แต่ครับแอดชัยก็คือแอดชัยฮะ หัวใจอยู่กับพวกเราอ่ะ ผมจำได้เลย แอดชัยไปอยู่กับน้องมน แล้วไปต้มมาม่ากินกับ แมลงเม่า ไหนใครจำภาพนี้ได้คนหนึ่งนะ แอดชัยเขาไปอยู่บ้าน ตอนนั้นเป็นเหมือน เถียงเก่ายังที่ยังไม่รื้อ แล้วฝนตก แอดชัยเห็นแกไปต้มเป็นต้มมาม่าครับ แล้วแมงเม่า <laughs> แมงเม่า มันเยอะมากแมงเม่ามันไปลง มาม่าของเขาอ่ะ โอ้มีคนจำได้มีคนเห็นภาพเนี่ย ผมก็นั่งดูแอดชัยแบบโอ้ยหัวใจอะสุดๆเลย แล้วอยู่สองคน กับอีกหนึ่งตัว คือมีน้องหมาด้วย แล้วก็มีแอดชัยมีน้องมนนะนั่นนะครับ มันกินใจพวกเราอ่ะตั้งแต่เห็นแอดชัยอยู่ในมันกินใจโอ้ขอบคุณมากครับเห็นหลายคนเลย มันติดตาผมเลยเนี่ย ใครจะไปอยู่อย่างนั้นวะเนี่ย ผมถามจริงอ่ะ ใครจะไปนอนอย่างนั้นนะ ฝนก็ตก ต้องเปิดไฟรถนะ ต้องเปิดไฟรถสตาร์ทไว้ให้เปิดไฟรถ เพื่อมันส่องเข้าไปในที่ ให้ที่อยู่นะครับ แล้ว เราก็จะเห็นแอดชัยนะ แกไม่ค่อยพูดนะ ยกเว้นการไลฟ์สด <laughs> แกจะทำปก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 ก่อฉาบ เรื่องฟงเรื่องไฟเป็นหมดเลย โอ้ยเนาะความสามารถของแอดชัยเนี่ย คนเป็นภรรยาเนี่ยโอ้สบายเลยนะ แกทำอะไรเป็นหมดนะ นี่นะครับวันนี้แอดชัยก็ได้รับการชื่นชม จาก ลุงช่างไง ผมก็ว่าสุดยอดเลยลุง ชมเชยคนที่เก่งๆนะ สุดยอดนะฮะ ก็มีหลายคนแกพูดถึงชิปปะแปรด้วยอีกคนหนึ่งที่จริงใจอยู่ด้วยกันที่ หมายความว่า ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยช่วยกันตลอดนะครับวันนี้ทั้งสามคนก็มาประชันกัน <laughs> สนุกสนานเฮฮานะ นะ วันนี้เขาก็ทำ อะไรนะ อยู่ที่เหมือนทำที่ล้างจานใช่ไหม มีการก่ออิฐเหมือนทำที่ล้างจานนะผมว่า นะก็มีหลายจุดนะ ขอให้ทั้งหมดเนาะ อย่าเป็นเงาแดดเด้อ <laughs> อย่าเป็นลมแดดเด้อก็ให้สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจนะฮะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขครับถ้าเราอยู่กับคนที่รู้ใจ ทำอะไรมีความสุข นะครับ นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นตัวแทนพวกเราแล้วกันเนาะเป็นตัวแทน FC ทั่วโลกแล้วกัน นะครับที่เราได้ติดตามได้เห็นนะครับนั่นคืออยู่ในจำปาดงนะฮะนะก็มีความสุข เดี๋ยวจะไปฟังไปดูว่านางยานไม่บุกผมเหรอ นางยานเห็นช่องผมช่องเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ย จึงไม่บุกมาเนี่ย นางยานอินยานเอ้ยใครด่านางยานคือเป็นเพื่อนของเรา ใครด่านางยาน อาจารย์ถือว่าเป็นมิตรกับเรา <laughs> นะอาจารย์พูดมานานแล้วนะถ้าใครด่านางยานเนี่ยเป็นมิตรกับเรา ถ้าใครชมเนี่ยอย่าให้เห็นหน้านะครับ ใช่ครับตอนรับ ตอนนั้นลำบากมากๆใช่ครับเบากี้เนาะ ให้ดูคนให้ดูตอนลำบาก ให้ดูคนจริงใจให้ดูตอนลำบากครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่อยู่แน่ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวนะฮะ ตอนนั้นกำลังบุกเบิกมากๆเลยนะครับเถียงนาเดิมเถียงนาเดิมนะครับ เฮ้ยเถียงนาเดิมหรือเปล่า หรือมาก่อเถียงใหม่แล้วมาก่อเถียงใหม่ใช่ไหมแต่ยังไม่เรียบร้อยอ่ะ ทำแต่หลังคาใช่ไหมทำแต่หลังคาเฉยๆเพราะเถียงนาเดิมมันอยู่ไม่ได้ มันโยกโครงแล้วเนี่ยนะครับ ดูคนให้ดูตอนเราอยู่ลำบากนะครับนะแอดชัยนี่ภาพแอดชัยมันจะมาก่อนเลยผมจำภาพนี้ได้ตลอดเลยว่า แกนั่งต้มมาม่ากินกับแมงเม่าอ่ะ แมงเม่ามันบินเข้าไป โอ้โห ไอ้เราก็นั่งดูแกก็ไลฟ์สดอยู่แล้วก็นั่งดูเป็นเพื่อนนั่งดูโอ้แกจะกินยังไงวะเนี่ยนะ เพราะว่าแกต้องเปิดไฟ ต้องเปิดไฟ รถไงแมงเม่ามันก็บินเต็มเลยเพราะฝนตก ฝนตกเพิ่งหยุดหรือเปล่า นะครับ ใช่ครับอาจารย์เนี่ยบอกกี้บอกว่านะนี่ โอ้นะเมื่อก่อนไม่มีไฟเนี่ยน่ากลัวใช่ <laughs> น่ากลัว มันเป็นบุกเบิกที่ ไม่คิดว่าแกจะไปนอนด้วยซ้ำอ่ะเพราะทุกคนกลับหมด โอ้ไอ้ชัยนี่ก็ประหลาดประหลาดเหมือนกันนะ คืออยู่ได้หมดทุกสถานการณ์ ผมก็เลยนึกถึงตอนที่ไปฝึกทหารนะผู้กำกับ อยู่เนี่ย กินกับทรายนี่แหละอยู่กับดินกินกับทรายเนี่ยนอนอยู่นั่นแหละ นะครับ แช่ประทังไปวันๆนะครับ จะมาม่าจะ ขนมคลุก ขนมขบเคี้ยว ขอให้มีน้ำขอให้มีน้ำ ใบไม้ก็ได้ ใบไม้ก็ได้แต่จะต้องเป็นใบไม้ที่ไม่มีพิษนะ ถ้ามันไม่มีกินจริงๆบางทีถ้ามีไฟถ้า ผมเคยไปต้องหาฟืนที่เปียกฝนเนี่ย มาทำให้มันแห้งก่อน ต้องหาฟืนที่เปียกฝนเนี่ยมาทำให้มันแห้ง แล้วจึงก่อไฟโอ้โห ต้องเล่นสองครั้งนะเอาไม้ที่แห้งเปียกๆเนี่ยมาก่อ มาทำให้มันแห้ง ก็คือก่อไฟเพื่อย่างฟืน หาไม้ที่ไม่เปียกมาก่อไฟแล้วย่างฟืนที่เปียกก่อน นะ นั่นคือเริ่มต้น <laughs> นะ นะ ก็เลยตอนนั้นแหละผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ หรือ แอดชัยเคยไปฝึกอะไรหรือเปล่าเพราะว่า คนที่จะสามารถอยู่แบบนั้นได้ต้องมีประสบการณ์นะครับ สุดยอดเลยนะแอดชัยเห็นตอนนั้นผมก็เลยศรัทธาแกมาเลยนะ คืนกินแมงเม่าเนี่ย ผมศรัทธาแกมาเลยนะครับอุ้ยคนคนนี้ ของจริงว่ะ <laughs> อย่างนั้นเลยนะแอดชัยสุดยอดนะแอดชัยกับน้องมนนะฮะอยู่สองคนเลยนะ คุณลุงนภาครับคุณรัศมีคุณนางพุทธนะคุณจันเพนนะฮะคุณสมชัยคุณสมพรชัยครับสวัสดีครับ คุณลุงมาเป็นกำลังใจให้อาจารย์สวัสดีขอบคุณมากครับคุณลุงสมพรชัยนะฮะนะครับ คุณมณีกรด้วยเมื่อก่อนไม่มีไฟน่ากลัว มากใช่ครับเขาต้องเปิดไฟรถนะ แต่ไม่รู้ว่านอนยังไงนะเราก็ไม่รู้นะนอนในรถหรือเปล่า นะนอนในรถหรือเปล่าเนาะนะครับ นางยานโดนช่างตั้ม ม้อยหลับไป <laughs> เอาโดนช่างตั้มต่อยมันม้อยหลับไปแล้วนะ โอ้นางยานเอ้ยมันซวยแล้วนะฮะโดนหลายคดีนะนางยานเนี่ย หมดแล้วนางยานเอ้ยหมดแล้วล่ะชีวิต เข้าวัดมีวัดไหมตรงนั้นมีวัดนะเข้าวัดเถอะปล่อยวางเถอะนางยานเอ้ย นะ อ๋อนอนในรถเนาะเก่งมากนะครับยังไม่นอนค่ะฟังอาจารย์อยู่ <laughs> นะขอบคุณมากครับเอาละฮะ1 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวฝากนะครับถ้าท่านยังไม่หลับเนาะ ฝากไปดูช่าง <laughs> ทำฝากไปดู นะครับ พี่ปุ้ยพีนะครับแล้วก็พี่แสงนะครับก็กำลังจะขึ้นอยู่นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสาธุขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและท่านที่ท่านเคารพนับถือ ขอ ดวงจิตดวงวิญญาณขององค์ปู่ปริจิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกบริเวณเหล่านั้นจงช่วยดล อวยพรอวยชัยให้กับ FCTP ทั่วโลก ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดแอดมินที่น่ารักทุกคนแล้วก็ FC ของกระผมที่กำลังช่วยกันดูอยู่ นะปัจจุบันหรือว่าดูย้อนหลังขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองตลอดไปเด้อนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ